เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินหยาดเหงื่อแรงกายของคุณตอนนี้นำพาเงินทองมาให้คุณอย่างมากมายมหาศาลเรื่องของการงานคุณจะมีโชคด้านการงานดวงของคุณเฉิดฉายโดดเด่นผลงานเข้าตากรรมการมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่หวานกันเหมือนก่อนเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่เหินห่างส่วนคนโสดโชคชะตานำพาความรักครั้งใหม่มาให้คุณแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์มีเงินมีทองมาจากการลงทุนหรือรวมหุ้นทำอะไรบางอย่างให้ผลตอบแทนคุ้มค่าสุดๆเรื่องของการงานโดยภาพรวมถือว่าการงานของคุณดีอะไรที่เป็นอุปสรรคก่อนหน้านี้ก็หายไปหมดแล้วมีแต่ความสมหวังเกิดขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยิ่งนานวันยิ่งรักกันเหมือนเดิมความผูกพันกันมากขึ้นความสัมพันธ์ก็ยังเหนียวแน่นส่วนคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมมากเพราะจู่ๆก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคุณจะหาเงินได้รัวๆแบบไม่ทันตั้งตัวมีโอกาสมีเงินเข้ามามากมายด้วยเรื่องของการงานกว่าจะได้อะไรต่างๆกว่าจะสำเร็จก็ต้องใช้เวลาความพยายามมากมายและคุณต้องอดทนรับรองว่าดีอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีตอนนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรส่วนคนโสดอยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนถึงจะมีความรักทีหลังสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธเงินทองสถานการณ์ตอนนี้เข้ามาได้เรื่อยๆมีเงินเยอะเงินแยะรายจ่ายก็ไม่ใช่ย่อยเช่นเดียวกันเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณมีปัญหาบางอย่างก่อนหน้านี้อย่างก็สามารถคลี่คลายได้ทำอะไรก็สำเร็จดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักตอนนี้ความรักลงตัวไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องแยกออกจากกันได้ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาทำความรู้จักทำให้หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินคนเกิดวันพฤหัสได้เงินเรื่อยๆไม่หวือหวาเงินทองเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคงเรื่องของการงานเหนื่อยหน่อยถึงจะเหนื่อยแค่ไหนปัญหาเยอะสุดๆแต่คุณก็ไม่ท้อทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักถือว่าดีต่างคนต่างเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปได้ส่วนคนโสดตอนนี้คึกคักเพราะหัวใจของคุณกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้เงินของคุณเข้ามาอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนทั้งงานประจำงานเสริมทำให้คุณมีรายได้เต็มกระเป๋าเรื่องของการงานการงานตอนนี้คุณจะต้องรับผิดชอบงานบางอย่างมากมายเป็นพิเศษแต่ความสำเร็จก็รอคุณอยู่เพราะความสามารถของคุณนั่นเองเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันในยามที่คุณลำบากส่วนคนโสดดวงความรักของคุณตอนนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฐานะของคุณตอนนี้โสดก่อนจะดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์มีรายได้เข้ามาเต็มไปหมดแต่รายจ่ายก็ไม่ใช่ธรรมดาเช่นเดียวกันเรื่องของการงานการงานของคุณตอนนี้โดดเด่นเป็นที่จับจ้องจับตาของใครหลายๆคนมีงานดีโปรไฟล์ดีไปไกลเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่และคนรักยังรักกันดีเพราะมีความสัมพันธ์กันมั่นคงมากคุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดตอนนี้อยู่คนเดียวไปก่อนจะดีกว่าดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ